ส่วนข่าวนี้ก็มีมาอยู่เนืองๆเหมือนกันกับกรณีของช้างป่าที่ไปทำร้ายคนจำได้ไหมคะนำเสนอไปที่ปราจีนบุรีกบินบุรีนะคือในไร่อ้อยมีช้างป่าเนี่ยบุกเข้ามากินอ้อยของชาวบ้านปรากฏว่าไปทำร้ายคนแล้วก็มีเหตุให้เสียชีวิตนะคะ เมื่อวานนี้ชาวบ้านเขาก็ไปบอกอีกแล้วบอกกับทางเจ้าหน้าที่บอกว่าเจอแล้วนะเจออีกแล้วนะแต่ไม่ได้ถึงขั้นทำร้ายแต่เขากลัวกันไปหมดแล้วค่ะย้อนกลับไปก่อนเหตุการณ์ที่ชาวบ้านในพื้นที่บ้านคลองยางตำบลเขาไม้แก้วอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีที่ถูกช้างป่าจากเขตอนุรักษ์สัตว์ป่าและพันธุ์พืชเขาอ่างฤาไน เข้ามาทำร้ายจนเสียชีวิตเมื่อวันที่สิบห้าธันวาคมค่ะและช่วงเย็นสิบหกธันวาคมเมื่อวานนี้เองชาวบ้านบอกว่าเจออีกแล้วช้างป่าหนึ่งตัวบุกเข้ามากินอ้อยค่ะ ตอนนั้นเนี่ยชาวบ้านเขาก็กำลังนั่งพักผ่อนกันอยู่แต่ก็ต้องวิ่งหนีกันกระเจิงเลยแตกฮือไปเลยเพราะว่ากลัวค่ะ คือจุดที่ไปพบช้างอยู่ห่างจากที่มีเหตุการณ์ทำร้ายคนเสียชีวิตเพียงหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เบื้องต้นนายก้องเกียรติเต็มตำนานผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สองนำกำลังเจ้าหน้าที่พร้อมสนธิกำลังกับสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หนึ่งและจิตอาสากว่าเก้าสิบนายค่ะเข้าพื้นที่เพื่อจะผลักดันช้างป่าให้กลับเข้าฝูงใหญ่เขาบอกอาจจะใช้เวลา สองถึงสาม วันค่ะ สองถึงสาม วันนี้เดี๋ยวจะเคลียร์จะกั้นพื้นที่ให้หมดไม่ให้เข้ามาอยู่ในพื้นที่ที่มีชาวบ้านอยู่หรือในเขตชุมชนนะคะเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินด้วยเขาก็คงต้องใช้วิธีการนี้ไปก่อนนะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้จำได้ว่าสองอ่ะอ่านข่าวนี้ไปว่ามีเหตุที่ช้างป่าไปทำร้ายคนนะเนาะบางท่านก็ตั้งข้อสังเกตบอกว่าเอ๊ะ หรือเป็นเพราะคนหรือเปล่าที่ไปบุกที่ของช้าง
อืม
ไปสร้างบ้านไปทำไร่ไปทำการเกษตรอะไรตรงนั้นน่ะมันเป็นที่ของเขาหรือเปล่าคือคนนะหรือเปล่าที่มันเป็นเหตุให้ไปบุกรุกเออช้างก็เขาก็อยู่ของเขาอย่างนี้บางคนก็ตั้งข้อสังเกตนะคะแต่เอาล่ะไม่ได้ว่าใคร
อืม อ่า ครับ
เรากันเอาไว้ดีกว่า ต่างคนต่างอยู่ดีกว่า
อืม
นะคะช้างก็อยู่ส่วนช้างคนก็อยู่ส่วนคนไม่งั้นจะได้ไม่ต้องมีเหตุร้ายนะคะ
ครับ
อืม
จากช้างกระบินมาดูช้างเขาใหญ่เออเนี่ยช้างเขาใหญ่ก็มีช้างอยู่ตัวหนึ่ง
ค่ะ
นะครับเป็นที่รู้จักคุ้นหน้าคุ้นตาของเจ้าหน้าที่และก็ชาวบ้าน ช้างตัวนี้ชื่อว่าเจ้าพลายแคระเพราะว่าเป็นช้างที่ตัวเล็กกว่าพวกว่าอย่างนั้นเถอะ
อืม
เขาก็ตั้งชื่อให้พลายแคระไอ้เจ้าพลายแคระที่ว่านี้มักจะออกจากป่ามาหากินในชุมชนเป็นประจำ
อืม
และก็ล่าสุดมาแล้วนี่นะครับนี่ขนาดตัวเล็กแล้วนะแต่ก็ยังใหญ่อยู่นะฮะบริเวณกมสิบสี่เนี่ยเดินออกมาแล้วพลายแคระ
น้องเล็กแล้วเหรอ
นะครับเดินมา มาที่ถนนธนรัตน์นั่นแหละบริเวณแยกไฟแดงหมูสีเนี่ยเดินออกมา แต่เจ้าที่เขาก็อ้าวเอารถเนี่ยมารอรับไว้อ้าวมาทำไม
เออเฮ้ยเหมือนหยุดหยุดแป๊บนึงนาน
เออนี่มาทำไม พลายแคระก็บอกว่าเนี่ยก็มาประจำ มาประจำ
เฮ้ยตอบได้ด้วยเหรอ <chuckles> ไม่ได้
นี่ข้ามถนนนี่ข้ามถนนเนี่ยเนี่ยข้ามมาข้ามมา
เออ ๆ ๆเขาก็ รู้อยู่นะ
นะแล้วก็เดินตรงไปนะฮะเดินตรงไป นี่นะครับบริเวณเนี่ยแยกเขาเรียกว่าหมูสีโรงพักหมูสีนั่นแหละใครๆก็รู้ใครๆก็เห็นแล้วก็เจอหน้าปั๊บเนี่ยรู้เลยนี่พลายแคระมาอีกแล้วนะครับแต่เป็นช้างที่ไม่สนไม่ดื้อนะนิสัยไม่ดุร้ายนี่นะครับก็จะเดินออกมาจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มาที่ถนนเป็นประจำเลยนะครับมาก็ไม่ทำร้ายใครหรอกเนี่ยแต่ว่ามาก็มาเที่ยวมาเห็นเนี่ยนะพอเห็นปั๊บก็จะเดินลัดเลาะเนี่ยเขาก็ผลักดันเข้าไปนี่พลายแคระนะ
ค่ะ
อ่ะนะครับเนี่ยก็เป็นเรื่องของช้าง อ่านี่นี่ขนาดตัวเล็กแล้วนะเขาบอกว่าตัวเล็กกว่ากว่ากว่าช้างทั่วไปนะ
อืม โอ้โฮ
แต่ว่าในสายตาเราเนี่ยโอ้โหมันไม่เล็กนะ
ค่ะ
เออนี่ก็ตัวใหญ่ว่าอย่างนั้นเถอะพลายแคระนะอ้าว
โอ้โฮ ค่ะ
นี่ก็เป็นเรื่องประจำนะที่เขาใหญ่กับช้างเนี่ยคุณสองนะถ้าหากคุณอยากจะมีชีวิตที่มันมีตื่นเต้นนะ
อืม
ตื่นเต้นคุณพาคุณพาคุณแฮกเข้าไป นะครับขึ้นเขาใหญ่นะ
ค่ะ
ขึ้นทางฝั่งปราจีนบุรีนะ
ค่ะ
เนี่ยไปทางนครนายกนะครับผ่าน เขาเรียกว่าเขื่อนขุนด่านปราการชนก็ลัดเลาะเลาะไปก็ไปขึ้นนะครับตรงทางเข้าเขาใหญ่ขึ้นปราจีนบุรีเนี่ย
ค่ะ อืม
ตอนหกโมงเช้า
อืม
นะครับคุณสองก็จะได้มีชีวิตคุณจะได้ challenge กับช้าง
เจอช้างเหรอ
ใช่
โอ้โฮ
นะครับตัวแล้วตัวเล่าฝูงฝูงแล้วฝูงเล่าโขลงแล้วโขลงเล่า
โอ้ แต่เขาก็ไม่ ไม่อะไรกับคนเนาะ
ไม่แน่
<chuckles>
<laughs> ไม่แน่คุณสองนะครับข้ามไปฝั่งเขาใหญ่โน่น
ไปหาความตื่นเต้น
หนึ่งชั่วโมงนะครับเนี่ยบนข้างบนเนี่ย้นะคุณจะตื่นเต้นตลอดทุกนาที
โอ <chuckles>
เออเดี๋ยวช้างเดี๋ยวตัวนั่นตัวนี่มานะเออเนี่ย
โอ้โฮเออ เนาะ
ใช่
ไปหาความตื่นเต้นเอาตรงนั้นเนาะ
ใช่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 
เอ๊ะ ไม่ต้องดีกว่าเนาะ เอาสงบ ๆ ดีกว่านะคะ <laughs> เอาเป็นวิถีธรรมชาติของเขาคุณผู้ชม
<laughs>
ส่วนเรื่องนี้ที่ราชบุรีค่ะ มะนาวแป้นที่เกษตรกรเขาตั้งใจปลูกนะ หวังว่าเดี๋ยวมันออกลูกออกผลออกมาก็จะนำไปขายได้ราคา แต่ตอนนี้ช้ำใจอย่างหนักเพราะราคามันร่วงคุณผู้ชม
อืม
ราคาตกค่ะ มะนาวนี่ราคาจะดีตอนหน้าร้อนเนาะ อันนี้หน้า หน้าหนาวอ่ะ พวกราคามันร่วงเลยอ่ะ
เออ เวลามันพุ่งมันก็พุ่งสูงนะ
ใช่ค่ะ
เวลาราคามันตกนั่นก็โอ้โหเนี่ย
ใช่
เออ
ถ้าตกเนี่ยนะ อ่ะ คุณผู้ชมลองเดาดูซิว่ามันลูกละเท่าไหร่ ตอนที่มันราคาดีๆเนี่ย ห้าบาท หกบาทก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะ
ต่อลูกใช่ไหมเออใช่
ใช่ค่ะ แต่อันเนี้ยร่วงแบบเหลือลูกละ ห้าสิบ ตังค์เองอะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
มะนาวแป้นนี่นะ
มะนาวแป้นเลย แล้วเป็นขนาดจัมโบ้ด้วยค่ะ
ว้าย โอ้โห
พาไปที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี นี่เป็นแหล่งปลูกมะนาวแป้นขนาดจัมโบ้คุณภาพขึ้นชื่อของประเทศเลยนะ ไปสำรวจราคาปรากฏว่าโอ้โห ชาวสวนส่ายหัวเลยอะ บอกมันไม่ได้เลยอะ คุยกับคุณสุชัดสายกสิกรประธานแปลงใหญ่มะนาวตำบลดอนไผ่บอกว่ากลุ่มแปลงใหญ่มะนาวเนี่ยเริ่มก่อตั้งเมื่อปี หกสี่ ปัจจุบันมีสมาชิก สามสิบ รายค่ะ เนื้อที่รวม สามร้อย ไร่ผลผลิตต่อปีประมาณ แปดแสน ลูกนะ ทีนี้พอเข้าสู่ฤดูหนาวสภาพอากาศมันก็แปรปรวนด้วย เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวฝน เดี๋ยวร้อนอะไรก็ไม่รู้ มันก็เกิดโรคแคนเกอร์ โรคราดำ แล้วก็เพลี้ยค่ะ ผลมันก็ไม่สวย ผิวมันก็ไม่ค่อยสวย ต้นมะนาวมันให้ผลผลิตมันก็ ออกมาแบบ ขี้เหร่อะ มันไม่ค่อยสวยอะ
อืม
พอจะไปขายมันไม่ค่อยได้ราคาไงคะ
มันก็มีกากๆอยู่
ใช่ค่ะ
อืม
พอเทียบกับราคาช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ ขนาดจัมโบ้ราคาต่อผลอยู่ที่ สอง บาท ปัจจุบันเหลือ ห้าสิบ สตางค์ค่ะ
อืม
ขนาดใหญ่เอาไซส์เล็กลงมากว่าจัมโบ้หน่อย อยู่ที่ หนึ่งบาทสี่สิบ สตางค์ถึง หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์ ปัจจุบันเหลือ สามสิบ สตางค์เอง เอาแล้วถ้าเล็กจิ๋วล่ะ เล็กจิ๋วก็ลดลงไปกว่านั้น เขาบอกเหลือ สี่ สตางค์เองอะค่ะ สวนทางกับต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นทั้งปุ๋ยทั้งเคมีภัณฑ์ ค่าน้ำมันค่าแรงงานต่างๆ หักลบค่าใช้จ่ายแล้วขาดทุนนะคะ คือมันหลายอย่างคุณผู้ชมมันประกอบปัจจัยหลายอย่างทำให้ชาวสวนมะนาวเขาก็เซ็งไปตามๆกัน
ครับ
อยากจะให้รัฐบาลเนี่ยหาวิธีกระจายสินค้าทางการเกษตรหน่อยได้ไหม อยากจะให้ช่วยปากท้องของชาวสวนมะนาวหน่อย บทจะดีมันก็ดีดีนะคะ ลูกละ ห้า บาท หก บาทนี่เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ
มันเป็นช่วงมันเนาะ
ใช่ บทมันราคาจะตกแบบนี้นะ
อ่า
โอ้โห มันแทบจะไม่เหลืออะไรเลยเนี่ย
อืม
ลูกเล็กๆจิ๋วๆเนี่ยเหลือเพียง สี่ สตางค์เท่านั้น
เนี่ยคุณสองนี่เขาเขาคัดเกรด
ค่ะ
อ่าคัดขนาด
ใช่
อ่าเป็นเป็นขนาดขนาดไป
ค่ะ คือประสบปัญหาคือมะนาวมันเป็นโรคด้วยนะ
อืม
มันก็ผิว ถามว่ากินได้แหละ แต่มันไม่สวย พอมันไม่สวยปุ๊บจะส่งออกนอกหรือว่าไปแบบร้านค้าอะไรใหญ่ๆเขาไม่ค่อยรับไง
อืม ครับ
นะคะ มันก็เลยเป็นปัญหา โอ้โห นี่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 นะคะ เนี่ยเนี่ยที่ผิวก็จะเป็นแบบขรุขระขรุขระหน่อยเป็นแบบ
อืมอืมอืม
จุดด่างๆดำๆหน่อย เขาก็ต้องมาคัดแยกหาเอาดีๆ เป็น เป็นเกรดไปของเขา
ใช่ใช่ใช่ คัดเกรด
อืม
คัดขนาดนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมฮะนะครับสู้ต่อไปนะก็เกษตรกรนะ
อืม
นะครับมันมีบางช่วงบางช่วงก็ดีบางช่วงก็ไม่ดีนะครับเราก็เรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยมาช่วยเหลือตลอดไม่ว่าจะเป็นมะนาวลำไยก็สุดแท้แต่เวลามันออกเยอะๆเนี่ยราคามันก็จะตก
ค่ะ อืม
นะครับแต่ก็ฝากถึงรัฐบาลนี่นะครับแล้วก็ส่วนชาวนาเราก็ใช้ดินเน่าเข้าไปนะครับบำรุงดินเข้าไป
ค่ะ
นะครับมันก็จะได้ประโยชน์อีกส่วนหนึ่งแล้วก็ทำให้ผลผลิตเราเนี่ยมันดีขึ้น
อืม
ให้มันดีให้มันคงคุณภาพส่วนราคามันก็จะตามมาทีหลัง
ค่ะ